ครับผมตัวนี้เป็น Raptor สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับ ในเรื่องของ ชุดแต่งนะครับ แต่งเพิ่มทั้งหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่ รอรับรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับ หรือว่าเบรก Brembo ก็ตามนะครับ ที่ลูกค้าเปลี่ยนเข้าไป นะครับ แต่ในเรื่องของตัวโช้คเป็นตัวโช้คฟ็อกตัวเดิมนะครับ ซึ่งใช้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับ พี่ๆเคสไหนนะครับ ที่กำลังหา Raptor ไว้ใช้อยู่สักคันหนึ่งสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง สอง เก้า นะครับ หรือติดต่อคุณอั๋นหน้า ทางโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะครับ วันนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวด